คนเราฮับสินค้ามาจัดใส่ไปนำไปฮับเอาเองบอ่อหรือว่าไปฮับนำโตแทนสวัสดีกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบัตตุกุสุกนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องซีสาวลราวมื่อวนี้สาวสี่กับทีพาทุกคนมาจัดสินค้าเข้าในห้างเนะาะก็คือว่ามือวนี้สาวสี่ได้สั่งเครื่องมาหลายเลยอันนี้จะที่เป็นจับพวกขนมเนาะทุกคนและอันนี้จะที่เป็นจับพวกอันกังไส้เปญญ็นยาสะผม ผมี่เป็น,น,นอันเหยียงวะเดีย๋ยวแก่บนก็จะเพราะว่าสั่งเครื่องหาเกาเครื่องมาเนาะตอนที่ก็เป็นว่าเป็นไออยู่ทุกคนเลยเปลี่ยนจากเปลี่ยนเยก็บคออยู่เนาะโอ้อันนี้ก็เป็นเอ็น้ำอยากก็พันนุ่มล้าไปเด้ยอันนี้ก็เป็นมีเนาะอันนี้เป็นมีมีส้มแต่ว่าลดน้ำใส่ะ่ะ ตันนี้เป็นหมีส้มลดน้ำค้นแต่พวกนี้ก็ทิเป็นอันนั้นอยากปอะพนมเลยนะอยากปอกนมายทงนดเ็กส่วนตัวนี้ก็ทิเป็นอ,อันนี้เป็นมีมีมีไวไวแตคขายดีที่นี่ลว,ว่ โอ้ว่าอันนี้ก็เป็นยาสูบเนาะน,นี่เป็นยาสูบน,นันก็เป็นยาสูบยาสูบนี่มีจักรุ่นวะมีอยู่สามรุ่นเลาแดงอาียวนี่ๆทุกคนยาสูบอันนี้เป็นของลาเนาะพี่น้องอันนี้เป็นยาสูบอา่าเขียวอาียวของเลานี่สาทีขายอยู่ห้านี่ราคาสิบสองพันกีบเนาะ อันนี้เป็นยาสุกยาล้าอันนี้เป็นยาล้าเสียวอันนี้ก็ยาลาลเาด้วยอันนี้เป็นยาเล้าแดงเนะพี่น้องจำพวกยาเาล้านอยเลาาเฉียวล้าแดงอยู่นี่สาสีขายอยู่ห้านี่แมนสองหนึ่งละเจ็ดพันเก็ยเนาะรับเขาเจ้ามากับประมาณห้าสิบห้าพันเลยแหละอันนี้เ็นยาสุกอันนี้เป็นยาซาผมพี่น้องอยู่ห้านี่ได้ขายดีเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็บทเป็นจำพวกยาสะ ซึ่งเขาขายอยู้านี่ก็เป็นหอละพันคันเอาเป็นโหลเหรอเขาขายโหลนิดสิบพันนะแต่พวกนี้ได้ขายดีเป็นชั้นซิวเป็นอัไชิดเคลียวเคลียวคลินิกว่ะเขาเลย,ยอันนี้ก็สิเป็นตังเกาวางเครื่องเฮาแต่ว่าเขาบบทันได้จัดเครื่องเนาะเครื่องมันก็เลยสีว่างไว้อันนี้ก็สีเป็นจำพวกนมเนาะนี่เครื่องคือเบิดหลายแห่งเนาะแต่ว่า อยู่ไตพี่เฮายัางบดได้จัดเนาะยุลมพี่ยังไหลนี่อันนี้ก็เป็นสินค้าที่สร้างเข้าหมหเองจพวกนี้ก็คือว่าเฮาจิแกะเอาใส่ตังเก้พุ่นให้มันเบิดเนาะพี่น้องเฮาจิไปใส่ตังเก้พุ่นให้ยังให้ยังลูกใส่เอามาจัดเครื่องซอยเม่ว่ะโอ้ยสบะดูทีเดีอันนี้คือตว,วุ่นวายเนาะเวลาที่เฮาจัดเครื่องใส่อันตัใดที่ว่าวันตํา ผู้นี้แหละเป็นคนที่เมียนสวยมันกระเก็บออกเก็บออกเก็บออกแม่เป็นคนจัดใส่มันกระเก็บออกเก็บออกเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือผู้สวยของเราเอาล่ะนาอพี่น้องนาะสำหรับคลิปนี้ก็ทีมีเอฟซีเพื่อนถามเข้ามาว่าสำหรับฮันอยู่ในประเทศลาวนี่ไปรับสินค้ามาจากใส่เนาะพี่น้องก็คือคันฮันขายย่อยคือสาวสีหรือว่าฮันขายของซ้ำเคลื่อนพี่น้องฝั่งไทยเพื่อนก็ซือเสียนแม่นไปรับนํำมัน ้านขายส่งเนาะพี่น้องเนาะห้านขายส่งก็คือว่าตัวแทนตัวแทนรายย่อยของข้าเจ้าเขแหละก็คือไปหักนำตัวแทนข้าเจ้ามาขายต่อเนาะพี่น้องเนาะคือห้านของตาวสีนี่ก็คือว่าบบได้กินเปอร์เซ็นต์อียงเลยแล้วก็ซิบอบได้ของจกแล้วก็บบได้ของแถมพี่น้องเนาะและสำหรับผู้ใดยากคู้ว่าสินค้ารายใหญ่เพิ่นไปหักมาจัดใส่เนาะก็ที่เป็นขึ้นกับอันสินค้าเนาะว่าสินค้ามันเป็นของประเทศใดเป็นของประเทศใดสินะ คัดที rad, <pl ains> ่เป <Christ>. ็น <Hum> ส <ming> ินค้าของฟังไทยเนาะ่นกระิไปหามเอาจากฟังไทยพุ่นมาเลยตรงเลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นอีกอย่างหนึ่งสำหรับสินค้าฟังไทยนี่ก็คือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยเนาะที่ว่าได้ขายดีและการขายง่ายขายไวเนาะพี่น้องเนาะคือว่านำใจดีลักกษณ์มีอย่างบางคนเนาะที่เพื่อนจากรู้นเนาะพี่น้องเนาะว่าการคนเรานี่ขายสินค้าของประเทศแดแน่มันก็สิมีอยู่สองสามประเทศเนาะที่ว่าเตาสีขายอยางนี้ อันที่หนึ่งก็สิเป็นอันของประเทศไทยเนาะอันที่สองก็สิเป็นของเวียดอันที่สางก็สิเป็นของจอีนเนาะอะลาพี่น้อ,าานองสำหรับสินค้าหวานของประเทศใดมีอันใดอันใดแน่แล้วก็ซีเมียนจาพวกใดแน่นั่นก็คือว่าชาวจีนแนะนำเป็นหลายชิปแล้วเนาะสาวจีก็ชินแนะนำแบบฟางๆแบบนอันสินค้าไทยนี่ก็มีหลายเนาะจะสิเป็นจำพวกประเภทเครื่องดื่มเป็นเครื่องไซนในเงินครัวแล้วก็ พวกอันสินค้าเวียดกับทีมีอยู่ประเภทน้ำมันเนาะเป็นน้ำมันแล้วกัเครื่องใช้ในเครื่องครัวเป็นมีเป็นปลากระป๋องออียงกับทีมีเนาะของเวียดเนาะ,<ด>ะสำหรับของจีนของจีนนี่ชาวซีขายอยู่ฮาน,นีก,กับโ่ฟามีหลายประเด็นเนาะกับทีเป็นจับพวกบางอันกับทีเป็นยาสซูบางอันกับิีเป็นอันมีเนาะประเภทอันมีกล่องมีเพชรมีออียงที่ว่าเขาเจ้าอันพวกอันนี้คมแถวนี้เขาเจ้าค่อนข้างกินเนาะ สำหรับของเราของเราเดี๋ยวนี้ก็ซี่มีหลายอันหลายแนวเนาะอยู่ห้านี่เนาะในปัจจุบันนี่ก็ทีมีประเภทน้ำมันเป็นน้ำมันกับเครื่องดื่มจำพวกน้ำอารมณ์น้ำกซี่น้ำมันน้ำดื่มเนาะแล้วก็ทีเป็นจำพวกเปียสิงของมึนเมาเนาะพี่น้องเนาะเอออันนี้ก็ทีเป็นสินค้าของเราเนาะพี่น้องสำหรับเครื่องนี้สินค้าถามว่าหานไข่ย่อยคือสาวฉีนี่ก็เจ้ามาส่งบ่อนหรือว่า ເຮົາໄປແກ່ເອົາເອງຄືໂຍຫານນີ້ເຮົາໄປແກ່ເອົາເອງເນາະກະຊິມີບາງອັນບາງແນວເນາະຄືທີ່ວ່າບສັດເຂົາາມສົງນາະພີນອງກະຊມນຈໍາພວກບຍປະເພດອັນເຄື່ອງສິຂອງອັນທີ່ວ່າຂອງວດລາວນາພສົາພວກຂອງຍອົານີຮາປແກ່ເນສັື່ຂາານານນສາີຮັດັມ່ດນາະ ตอนนี้เรากัจมาจัสินค้าขึ้นนะทานกันเลยเนาะเดีนี้ก็เป็นนมเนาะอันนี้ที่เป็นนมอันนี้ที่เป็นประเภทซ่องด่มมาำนี้ก็ทีเป็นประเภทเองดื่มที่ว่ามันเป็นแก้วเนาะพี่อเราะเดี๋ยวเขาะมาัด้องอากาศเลี่ยนเนาะพี่น้องนอนสบายๆกนเยไม่ใช่นมเนาไม่กล้าว่ะผมให้เด็กน้อยกินเนาะ

พี่น้องแล้วตอนนี้สาวสี่ก็ได้จัดงานเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่เป็นอะไรงามบนี่เวลาเครื่องเข้าเต็มตันเก่มกันก็สิงามเนาะแต่ว่าเขาบอค่อยมีเงินซื้อเนะอาะพี่น้องหลังจากที่จัดเขา้าจัดของแล้วแล้วกะจิฮอดเวลากินข้าวกินน้ำแล้วเนาะเดี๋ยวสาวสี่ไปซอบเบิ้องก็ได้ว่ามีอย่างเป็นแต่กินข้าวกินน้ำ น้องพี่น้องอันนี้ก็ะชิเป็นนันประเภทของกินเฮาวมอนี้กระชิมมีอย่างวะต้มเพียกับกระดส้มปิ้งไก่กับอนี่ยปลาทูปลาทูเป็นอย่างมีตัวเดียวขับตรงไหนหลว่า่อไปฟังโอ้อาาก่อนกลวงพ่อตเอาคำมัดจังเดยเขาคือว่ารถกระเทียวไล่หลายตัวมึง เสียงบึนบันวึนวันอยู่โอ้โอ้มีแต่น้ำจำมั้มโอ้วววาูวะนีอเไรห้าห้เอาเที่ยวบเสร็จแล้วเไปแล้วเที่ยวเที่ยวเที่ยวหนึ่งขาอหล

พ่พี่น้องสำหรับอาหารการกินของเขานี้จะที่นี้ตำนี้โอ้ล่นลายๆขอโทษขอใครเสียงรบกวนนะพี่น้องนะนเนาะเดี๋ยวสาวจีจีกินข้าวแล้วก่อนเด้อมาเด้อกินข้าวสำหรับข้าวมันนี่ก็ที่ีต้มเพียกับต้มกับติ่งไก่บอก๊อ

อลไะพี่น้องตอนนี้สาวสี่ก็ได้กินข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่แล้วเขาก็สิมาต่อกินมกส้มกันเลยมะขามอันนี้ก็เป็นมะขามที่เป็นรักเข้ามาเนาะอ,อยู่อันแถวท่งนาเป็นวัดเป็นไออยู่เลยแต่ว่าสิกินประแดกแกินอันตัวที่เป็นรักของเข้ามามันจังค่อยแซบเนาะพี่น้องเนะาะตอนนี้ก็เป็นตอนแรงเนาะเด้นี่ ประมาณสองโมงสามโมงอะไรแต่ว่าเมื่อเนี้ยนะมันฝนกำลังซิต๊หน่อฟา้ามันก็เลยเคลิ้มเคลิม,มแดดก็ออกมาพี่น้องกินส้มนำกันนี่โอ้เจาะประแดกอยู่เยอะอยาให้เบ่งน,น้ำเจาวกันเลยตอดประแดกเน้นๆ <c oughs> น้นลายใหญ่ใหญ่ สุกเสร็จแล้วเวียก็จนต๋อแหลงพี่เนาะเมี่ยนเครื่องแล้วก็จนกินข้าวสวยนะพี่ครับมาเด้อมาเด้อกินักส้มนํากันือืเออตๆหลายๆนี่อื เกี้ยวนี่ก็เจ้าวตำเองเนาะประแดดเขาเอ็ดเอง,เองประแดดเฮ็ดเองเนี่นี่ก็แซ่บอยู่ตอนต,ตัวนี้เป็นตัวที่เฮ็ดเท้อที่สองเนาะเท้ทอทับนี่นั่นเฮ็ดไปแล้วแต่ว่าส่อซี่จะห้ำไหลายพดเนาะมันคิวห้ำอือตัวนี้แซ่บพอดีอืม อืมอืมเว้ยไ่ได้จิมมคามต้นเลยอืมจกตอนวะเดี๋ยวมันลงสี่ตอนเนาะอืม

สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวจบคลิปเพียงนี้เนาะขอขอบใจที่รำบชมคลิปไปก่อนได้บ๊ายบาย